สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ พบกับช่องต้นแคร์ เจ วัน ครับมื้อนี้เฮาสิให้มาเบิ่งทุเรียนครับเฮาซื้อไว้แล้ว ได้ประมาณ สามสี่มื้อแล้วพี่น้องบ่ได้สุกอยู่ เดี๋ยวเฮาสิมาแกะเบิ่งเนื้อมันเนาะครับว่ามันสิสุกบ่มันสิหอมบ่ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวครับพี่น้องนะก้านยาวมากนะครับ อ่ามือมือก่อนเฮาเจาะแล้ว มันยังไม่สุกเลยนะฟังเสียงมึงพี่น้องฟังเสียงมึงมึงสุกไป
เสียงสุกแล้วนะ
ฮะ สุกแล้วเหรอลูกนี้มันเป็นแข็งแข็ง
ก็จะไม่เหมือนลูกที่จะปอกนี่บอก
นี่ลูกนี้แข็งแข็งหรือลูกนี้ลูกนี้ก็แข็งแข็งปกลูกนี้ เดี๋ยวมาเบิ้งลูกนี้ครับพี่น้อง
อืม
ได้ไหม
ได้
นี่ลูกนี้ได้เนาะเนาะ
ได้แล้ว
ลูกนี้ได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาปอกดูครับวันนี้มาขายทุเรียนนะพี่น้องอันนี้ซื้อมากินนะครับ
นึกว่าเจ้าเป็นพ่อค้าทุเรียน
ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวมาปอกเลยนะ
เชี่ยวชาญบอว่าปอกตูด
มันตอกตูดยังไงนี่เหรอ
อืม
เงี้ยตูดนี่เหรอ
อืม ใช่
โอ้คือว่ะที่ได้กินมั้งเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเนี่ยตูดเหรอไม่ไม่ไม่เป็นไรมาพี่น้องเราจะมาใส่ตามรอยนี้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้มาชิมเราจะให้มาชิมดูด้วยเนาะอ๋อคือบนอะไรพี่น้องเฮาเป็นกระเด็บอีกเป็นพ่อค้าทุเรียนมาเนาะนะครับเจ็บมือว่ะไม่มีผ้าโอ้ที่ได้กินมาแล้วพี่น้องเบิ่งที่ได้กินบ่นี่เอามาลุ้นกันว่ามันสิได้กินบ่พี่น้องครับทุเรียนพันธุ์ก้านยาวได้พี่น้องเด้อโอ้ใส่ละเมื่อกี้ไปทะลุใส่ละทะลุนี่โอ้ถึงเหนือวะนี่เด้า
ไม่ใช่
นี่แหละ โอ้ฟังนี่บ่ โอ้ถึงเนื้อมันแล้วตอนนี้ นี่ ถึงเนื้อมันแล้วพี่น้อง ตายแล้ว ได้กินบ่เนาะมื้อนี้ พ่อค้ามือใหม่ <laughs> โอ้ยพี่น้องที่ได้กินบ่เหนียว
มือใหม่จังได้ทั้งปีแล้ว
ฮะ
ปีนี้
เฮาก็สั่งเพิ่นนะเฮาก็บ่ค่อยได้มาแกะกินเด้ อึ๊บ ออกไหม อึ๊บโอ้โห <laughs> เดี๋ยว <laughs> นี่ออกแล้ว ปาด ก็เราจะมาปอกได้ น้องเบิ่ง มีดว่าเขา เบิ่งมีดพี่น้องมีดบักลายนึง มีดว่าเขา ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะเป็นไงเราจะมาดูเนื้อมันก่อนนะพี่น้อง นะ อืมปอกไว้เที่ยวอะไรพี่น้องแต่บ่ค่อยได้ ได้ปอกปานใดเนาะ อืม กินแต่ได้กินบ่พี่น้อง กินแต่ได้กินบ่เนาะทุเรียนเรา เนาะ เห็นเพิ่นปอกคือจังง่ายแท้วะ มีดก็บ่เข้า นะเห็นเขาปอกเนาะ ชุบชุบหัวนี้ขอ ให้เราเห็นได้ปอกชุดชุดมึงมีดก็บ่เข้า มึงมึงมีดครับ สองสามดวงอ่ะเอามีดนี่มัน พี่น้อง
แค่พูเดียวก็ปาไปห้านาทีแล้ว
ฮะ ห้าทีแล้วเหรอ
ปอกทั้งลูกยังไม่เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ฮะ เอาเดี๋ยวเบิ่งเข้ามาเบิ่งเนื้อกันก่อน มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะมือใหม่ ขออภัยมือใหม่หัดขับเนาะ มันก็บ่ทันได้ บ่ทันได้สุกปานใด ว้าวพี่น้อง ทุเรียน ดูเนื้อครับสุกไป
โอ้โหเหลืองอร่ามไหนโชว์เนื้อสิ
นี่เนื้อเหลืองอร่ามเลย
สวยไหม
เดี๋ยว ตรงนี้จะแกะออกได้ไหมนี่ เนื้อเหลือง เอา นี่ออกแล้ว ให้ซิมให้เบิ้งบ่ ฮะ กว่าจะแกะออกก็ได้ครับพี่น้อง
เป็นไงชิมดูสิ
เอา ไปแกะซิมให้เบิ้งครับ ไม่รู้ว่ามันสุกยังเอา เดี๋ยว ถอดถุงมือก่อน อันนี้คือ ทุเรียนพันธุ์
ตัวเนื้อด้วยสิ
ก้านยาวมั้ง
อืม
ก้านยาวเป็นไง กินไหมชิมไหม เดี๋ยวพี่ชิมดูก่อน กินไหม
เม็ด เม็ดโตลงเลย
ไหม เม็ดจิใหญ่เม็ดจะใหญ่นิดนึง
เม็ดใหญ่ เป็นไง หวานไหม
หวาน มัน กินไหมอ๋อ ให้ตากล้องชิม ให้ตากล้องชิมก่อน มาชิมดูก่อน ได้รู้ว่าอร่อยไหม พี่น้อง เขาเป่าวันนั้นแล้ว ว่าที่เมืองก่อน เป็นไง กว่าจะปอกได้เนาะเดี๋ยวจะปอกอันต่อไปอยู่หวานมัน อืม กลิ่นไม่ค่อยมีเนาะไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะ
อืม
ไม่มีกลิ่นเลย อืม
แต่เม็ดใหญ่เนาะ
อืม เอาอร่อยไหม
เนื้อบางๆเม็ดใหญ่
อร่อยไหม มัน ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ แต่หวานมัน แซ่บแต่ว่าเม็ดมันจะใหญ่นิดนึง อ่ะ
เนื้อมันไม่หนาเนื้อบางๆเองเม็ด
อืม
เม็ดมันใหญ่
แต่พี่น้องเดี๋ยว เขาปอกเบิ่ง เรียบร้อยแล้วเขาถึงมารีวิวรีวิวใหม่เลยพี่น้องนะ เนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะปอก มาให้เบิ่ง เดี๋ยวมาโชว์ว่า มันจะได้กี่พูนะพี่น้องเนาะโอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ ปอกได้ทำนี่นะครับ นี่ เนื้อเหลืองมากครับพี่น้อง เนื้อเหลืองมากน่ากินมากครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับ ตอนนี้ชิมที่เบิร์ดแล้ว ชิมจะหมดลูกแล้วนะครับนี่ ทุเรียน เนาะเราชิมให้มัน อืม หวาน กรอบอร่อยมากครับพี่น้อง อร่อย สุดยอดอืม